สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องกฎหมายกับธรรมะกับผมนายวรบุตรบุญมีช่องทางนี้เราจะมาเล่าข้อกฎหมายและธรรมะสู่กันฟัง โดยภาษาไทยบ้านเฮานะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับได้เว้าเกี่ยวกับการยึดทรัพย์สินไปแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาทบทวนกันนิดหนึ่งนะครับ การบังคับคดีที่เว้าถึงอยู่นี่ครับเป็นการบังคับคดีในกรณีที่ศาลพิพากษาให้ชำระเป็นหนี้เงินนะครับเป็นหนี้ในคดีทางแพ่งครับมีผลผูกพันเฉพาะคู่กรณีคือโจทก์กับจำเลย ทรัพย์สินที่เจ้าหนี้จะบังคับได้ก็ต้องเป็นเฉพาะทรัพย์สินของจำเลยเท่านั้น แต่บุคคลอื่นก็อาจจะมีผลกระทบได้นะครับ กรณีที่ถือกรรมสิทธิ์ร่วมหรือสินสมรสหรือกรณีอย่างอื่น <laughs> กรณีอย่างอื่นก็คือ อาจจะมีกรณีที่เฮาบังเอิญที่ต้องไปผูกพันกับคำกับการบังคับคดี ซึ่งผมก็ยกตัวอย่างเช่นอีหยังครับ ไปซื้อทรัพย์แล้วบ่ไปโอนกันอ่าบ่ไปโอนทางทะเบียน ปรากฏว่าอ่าเจ้าของเก่าถูกบังคับคดี แต่ชื่อยังเป็นชื่อเพิ่นอยู่นะครับ <laughs> เอออันนี้เฮ็ดจั่งใดครับก็เว้าสู่ฟังในคลิปก่อนนะครับก็ต้องไปใช้สิทธิ์ทางศาลนะครับมื้อนี้เราสิเว้าเกี่ยวกับการอายัดสิทธิเรียกร้องหรืออายัดเงินนะครับ หลักก็คือว่า สิทธิเรียกร้องนั้นต้องเป็นของลูกหนี้ตามคำพิพากษานะครับ สิทธิเรียกร้องคือหยังครับ คือสิทธิที่ลูกหนี้มีสิทธิที่จะได้รับจากบุคคลอื่นนะครับ อาจจะเป็นเงิน เงินเดือน เงินค่าจ้างอ่าหรือว่าลูกหนี้นี่เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างนะครับเฮ็ดสัญญากันไว้มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินงวดอ่าค่าจ้างเหมาก่อสร้างเพิ่นเป็นสิทธิเรียกร้อง สิทธิที่จะได้เงินตัวนั้น สิทธิตัวนี้มันอยู่กับบุคคลอื่น มันอยู่กับบุคคลอื่น เพราะนั้นแล้ว เจ้าหนี้ตามคำพิพากษา เพิ่นก็เลยต้องมายื่นคำร้องขอต่อเจ้าพนักงานบังคับคดี ขอให้มีหนังสือแจ้งเพิ่นว่าลูกหนี้แห่งสิทธิ์อ่าลูกหนี้แห่งสิทธิ์ก็คืออ่านายจ้างแน่ ผู้จ้างแน่นะครับอ่าผู้ที่มีหน้าที่ต้องจ่ายเงินให้กับลูกหนี้เฮาบอกว่าเจ้าอย่าไปจ่ายให้ลูกหนี้เด้อให้มาจ่ายให้เจ้างานบังคับคดีครับ เจ้างานบังคับคดีก็จะรวบรวมเงินตัวนั้นไว้เฮ็ดบัญชีนะเฮ็ดบัญชีแล้วก็จ่ายให้กับเจ้าหนี้ตามคำพิพากษา ถ้าเกิดบ่จ่ายเฮ็ดจั่งใดเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาก็ต้องไปยื่นคำร้องต่อศาลนะครับขอให้ศาลหมายเรียกอ่าหมายเรียกกับกรรมการบริษัทหมายเรียกเพิ่นว่าลูกหนี้แห่งสิทธิ์มาถามเอ้าเป็นหยังเจ้าคือบ่จ่ายเจ้าได้รับหนังสือแจ้งจากเจ้างานบังคับคดีแล้ว ถ้าเกิดว่าบ่มีเหตุอ้างโดยสมควร เจ้าหนี้หรือว่าลูกหนี้แห่งสิทธิ์นั้นก็ต้องไปจ่ายหนี้แทนลูกหนี้ตามคำพิพากษานะครับ อันนี้เป็นหลักกฎหมายของการอายัดนะครับ อันนี้เป็นหลักคร่าวๆนะครับ ปล่อยฟังพอคร่าวๆเพราะจริงๆเรื่องอายัดนะครับก็มีรายละเอียดค่อนข้างหลายนะครับ แล้วก็ กรณีอายัดเนี่ยก็จะมีกฎหมายคุ้มครองอ่าคุ้มครองข้าราชการ บุคลากรในหน่วยงานราชการนะครับ แล้วก็คุ้มครองบุคคลที่บ่แม่นหน่วยงานราชการก็คุ้มครองคือ ต้องเหลือเงินไว้ให้ สองหมื่น บาทนะอายัดหลังจาก สองหมื่น บาทนั้นไป แล้วถ้าเกิดว่า เอ๊ รายจ่ายช่วงนี้มันหลายสภาพเศรษฐกิจก็บ่ดีก็มีสิทธิ์ที่จะไปยื่นคำร้องขอลดอายัดนะครับ อันนี้ก็มี รายละเอียดค่อนข้างหลายถ้าเกิดว่าผู้ใด สนใจเนาะก็ลองสอบถามเข้ามานะครับหรือว่า ถ้าเกิดผู้ใดมีปัญหาเรื่องนี้โดยตรงก็สามารถสอบถามที่เจ้าพนักงานบังคับคดีสำนักงานบังคับคดี ทั่วประเทศนะครับทุกจังหวัดนะครับ ก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ก็ลองไป search หาอยู่ใน Google เนาะอ่าเขียนว่าสำนักงานบังคับคดีอ่าจังหวัดใดก็ว่าไปเนาะหรือจะว่ากรมบังคับคดีก็ search เข้าไปนะครับอันนี้จะมีข้อมูลให้นะครับอ่ะมาเรื่องการยึดทรัพย์ การยึดทรัพย์ที่ว่าไปในคลิปก่อนนะยึดมาเพื่ออย่างครับยึดมาเพื่อขายทอดตลาดนะครับ ในขณะที่ยังขายบ่ได้กรรมสิทธิ์ก็ยังเป็นของ จำเลยอยู่นะครับเพราะนั้นแล้วในระหว่างนี้ก็ยังมีสิทธิ์ที่จะเจรจาไกล่เกลี่ยกับทางลูกหนี้ได้อยู่นะครับซึ่งกรมบังคับคดีนะครับเพิ่นก็พยายามนะครับที่จะเปิดโอกาสให้โจทก์จำเลยได้มาคุยกัน นะโจทก์เพื่อต้องการนะครับโจทก์ก็ต้องการเงิน ในขณะเดียวกันโจทก์เพิ่นย้านนะครับ เพิ่นย้านจำเลยบ่ชำระหนี้ เมื่อยึดทรัพย์มาแล้วเพิ่นมีทรัพย์เป็นหลักประกันแล้ว เฮ็ดจั่งใดจำเลยที่จะให้ลูกให้เจ้าหนี้มั่นใจว่าเอ๊ะจั่งใดข้อยก็จ่ายอยู่นะต้องมาคุยกันนะครับ อ่าคุยกันว่าเอ๊ะเฮ็ดจั่งใดถึงจะวินวินทั้งสองฝ่ายนะครับอันนี้ก็ ถ้าเกิดว่าตกลงกันได้นะก็ต้องมันก็บ่กระทบสิทธิ์ต้องมาขายทอดตลาดแล้วก็เจ้า เจ้าหนี้ก็ได้เงินอยู่นะครับก็เป็นวิธีการต้องมาคุยกันนะครับคันคุยกันสำเร็จแล้วเพิ่นก็จะงดการบังคับคดีนะรอให้มีการ ผ่อนผัน จ่ายกันครับจักเดือนก็ว่าไปหกเดือนปีนึงจ่ายเสร็จก็มาถอนการบังคับคดีก็จบกันไปนะครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนคร่าวๆนะครับ เว้าสู่ฟังพอคร่าวๆเพราะจริงๆเรื่องการบังคับคดีนี่ก็มีรายละเอียด ค่อนข้างหลายครับถ้าเกิดเรียนกันก็ต้องเรียนเป็นเทอมพุ่นแหละครับนะครับถ้าเกิดว่าผู้ใดมีประเด็นข้อสงสัยหยังก็สามารถสอบถามได้นะครับถามใน ใต้คลิป YouTube ก็ได้นะครับถ้าเกิดตอบได้ก็สิตอบ <laughs> อันนี้เว้าออกตัวไว้ก่อนครับเพื่อตอบบ่ได้ <laughs> อ่าสุดท้ายครับเดี๋ยวเอามาปิดท้ายเอ้า อย่างมันนั่งจึง ปิดท้ายกันด้วยพุทธวจนะนะครับ ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งเป็นทุกข์ผู้นั้นย่อมหลุดพ้นไปได้จากทุกข์นะครับ หาลางเทื่อ ความเพลินนี่แหละครับ เป็นตัวนำพามาซึ่งความทุกข์ เฮาก็อาจจะบ่รู้ตัวนะครับ เอ๊ะ มันเพลินมันก็ม่วนเนาะ หาลางเทื่อเพลินกับหยัง เพลินกับผัสสะมากระทบเกิดเวทนา อ่า เกิดเวทนาเกิดหยังครับ ตัณหาอุปาทาน มันก็เกิดเป็นทุกข์จากกระบวนการปฏิจจสมุปบาทเนาะ เพราะนั้นแล้วเฮาก็ต้องมีสติอยู่กับสิ่งที่เราเฮ็ดอยู่นะครับ ง่ายๆรู้ลมหายใจนะครับ อ่า เฮาก็มารู้กันไปกับช่องทางนี้นะครับ กฎหมายกับธรรมะกับผมนายวรวุฒิบุญมี คลิปหน้ามีเรื่องหยังจะเว้าสู่ฟังเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ